สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนมาอัปเดตว่าที่พายุญาโตะค่ะ ที่คาดว่าอาจจะมีผลกระทบกับบ้านเรา ช่วงหลังวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียด ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ และถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตาม อัปเดตว่าที่พายุญาโตะค่ะ ยอม เก้าสิบเก้า ดับเบิลยู ขณะนี้นะคะได้ทวีกำลังเป็นพายุ Depression ที ดี ยี่สิบหก ดับเบิลยู แล้วค่ะ ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาฮ่องกง โดยอยู่ในทะเลจีนใต้ มีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลาง สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เคลื่อนที่ทางตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆ และคาดว่าก่อนจะขึ้นฝั่งเวียดนาม ก็จะทวีกำลังเป็นพายุโซนร้อน และได้ชื่อว่าญาโตะต่อไปค่ะ ล่าสุดโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ให้เคลื่อนเข้าประเทศเวียดนามระหว่างเมืองกุยเยิน และเมืองยาจางค่ะ ขณะเป็นพายุโซนร้อน เข้ารอยต่อสปป.ลาว และกัมพูชาค่ะ และก็จะอ่อนกำลังลงเป็น Depression นะคะ และเข้าภาคอีสานตอนล่างรอยต่อภาคตะวันออกของไทยค่ะ ในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม แนวจังหวัดสระแก้วค่ะ ส่วนโมเดล จี เอฟ เอส ให้ตรงกันกับ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ค่ะ และในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า พายุ Depression ที ดี ยี่สิบหก ดับเบิลยู นะคะ ก็จะทวีกำลังเป็นพายุโซนร้อนญาโตะต่อไปค่ะ ข้อมูลและเส้นทางยังมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ นุ้ยจะมาอัปเดตให้กับทุกคนเรื่อยๆนะ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย